วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสองกันนะคะ ทีนี้การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสองนั้นมันจะมีวิธีการทำเป็นยังไงนะคะ วิธีการทำก็คือให้เรานำเลขจำนวนฐานแปดแล้วนำมาแบ่งแปลงเป็นเลขฐานสองทีละสามตัวนะคะ จากคลิปก่อนนะคะที่เราแปลงจากฐานสองเป็นฐานแปดนะคะฐานสองเป็นฐานแปดนั้นนะคะ เราก็จะใช้วิธีการแบ่งเลขฐานสองโดยแบ่งทีละสามจำนวนนะคะ โดยไล่จากโดยไล่จากขวาไปทางซ้ายนะคะ การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสองนั้นก็มีวิธีการเช่นเดียวกันนะคะ แต่วิธีการทำจะคล้ายๆกับการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานแปดตรงที่ว่าเลขการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานแปดนั้นเราจะใช้วิธีการแบ่งเลขฐานสองทีละสามตัว โดยแบ่งจากขวาไปซ้ายนะคะ ส่วนการแบ่งเลขฐานแปดนะคะ เลขฐานแปดจำนวนจะมีค่ามากกว่าฐานสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการเขียนเลขฐานแปดแล้วนำมาแปลงเป็นฐานสองโดยเขียนอยู่ให้อยู่ในรูปเลขสามหลักนั่นเองนะคะ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นเรามาดูภาพกันนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเราก็ยังคงใช้ตารางนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตารางเปรียบเทียบเลขฐานสองกับฐานแปดนะคะอ่าทีนี้ตัวอย่างนะคะอ่าตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าหนึ่งสี่หนึ่งสามหกฐานแปดแปลงเป็นฐานสองนะคะ วิธีการของเขาก็คือเราก็จะแยกเลขฐานแปดนะคะ ก็เป็นหนึ่งสี่หนึ่งสามหกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำเลขฐานแปดทีละตัวแปลงเป็นฐานสองนะคะ โดยเราจะเขียนให้อยู่ในเลขสามหลักแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเลขหนึ่งนั้นเราก็จะเขียนเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะคะ สี่ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เลขหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เลขสามก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และเลขหกก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาเราจะตอบเป็นเลขฐานสองนั้น เลขศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าเราก็สามารถตัดออกได้นะคะ จึงเป็นคำตอบนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ฐานสองนั่นเองนะคะ วิธีการก็จะคล้ายๆกับเลข ฐานสองแปลงเป็นฐานแปดนะคะ เพียงแต่ถ้าเป็น ฐานสองเป็นแปลงเป็นฐานแปดนั้นเราก็จะไล่ จำนวนพวกนี้จากขวาไปซ้ายนะคะ แบ่งทีละสาม เช่นเดียวกันค่ะ การแปลงเลขฐานสอง การแปลงเลขฐานแปดเป็นฐานสองนะคะ เราก็จะ จับแยกเลขฐานแปดมาทีละตัว และแปลงเลขฐานสองทีละสาม หลักนะคะ เขียนเป็นสามหลัก จากนั้นนะคะเราก็มารวบตอบ ถ้าตรงข้างหน้าตรงนี้เป็นเลขศูนย์เราสามารถตัดออกไปได้นะคะ จึงเป็นคำตอบนี้ขึ้นมานะคะ ท่านใดที่ เข้าดูคลิปนี้แล้วเข้าใจนะคะ ท่านสามารถลองฝึกความเข้าใจจากโจทย์สามข้อนี้ได้เลย นะคะ ถ้าท่านใดได้คำตอบยังไงนะคะ ก็ลองเขียนคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังสอบครูผู้ช่วยนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางไว้นะคะ เพราะว่าแนวข้อสอบครูผู้ช่วยเท่าที่สอบมานั้นนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการแปลงเลขฐานเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าท่านได้เรื่องนี้นะคะ ก็จะเก็บคะแนนไปได้พอสมควรนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วย หรือเป็น พนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอนเอกคอมพิวเตอร์นะคะ สุดท้าย นะคะ ครูหญิงก็ขอให้ทุกท่านประสบผล สำเร็จนะคะ ขอให้ท่านสอบติดได้บรรจุโดยเร็วไวนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับเจ้าของคลิปนี้นะคะ ท่านสามารถกด Subscribe ที่อยู่ข้างล่างได้นะคะ แล้วเราก็จะมีคลิปที่เกี่ยวกับแนวข้อสอบ ครูผู้ช่วยเอกคอมพิวเตอร์มาเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ